สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวด โดยปิดด้วยโปรแกรมนะคะ โดยเราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ ในคอลัมน์รายงานทางบัญชีนะคะ กดเข้าไปที่รายงานสินค้าคงเหลือ รายการเคลื่อนไหวค่ะ เลือกเดือนที่เราจะทำการปิดนะคะ เดือนมกราเลือกรหัสสินค้านะคะ ทั้งหมดของเรา อันดับแรกถึงอันดับสุดท้ายนะคะ คือเครื่องฟอกอากาศ เลือกไฟล์เป็น PDF นะคะ แล้วก็กดไอคอนทางด้านบนมุมขวาค่ะ กด yes นะคะ ร้องขอรายงานสำเร็จกดปิดนะคะ รอไปสักพักนะคะ เราก็จะได้รับรายงานการเคลื่อนไหวของสินค้านะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็จะได้รับรายงานการเคลื่อนไหวของสินค้าของเรานะคะ แล้วเราก็จะกดกลับไปที่หน้าของระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ ที่คอลัมน์รายงานทางบัญชี ให้เรากดไปที่ปิดบัญชีค่ะ เลือกเดือนนะคะ เดือนมกราคำอธิบายนะคะ ปิดสินค้า คงเหลือ ปิดสินค้าคงเหลือ โดยเราจะเลือกไปที่การปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดกรณี Periodic นะคะ แล้วเราก็จะกดปิดบัญชีอัตโนมัติค่ะ แล้วเราก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ กดบันทึกค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือค่ะ